อะไรต่างๆที่จะไปทำลายเนื้อมาได้อย่างดีนะมันเหมือนกับถ้าเรา มีมือนะครับมีการสวมถุงมือ นะถือว่าเป็นผลไม้ที่สมางนะครับแล้วก็สำหรับน้องไข่นุยเนี่ยทองไม่พูกนะครับน้องนางของปีนุย
อืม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 
เพราะว่ากินส้มโอทุกสัปดาห์ครับช่วยดีโทกในลำไส้ สารส้มโอ
ค่ายดีเขาเรียกค่ายดี
ท่ายดีสารส้มโอเนี่ยมันมีเขาเรียกไฟเบอร์มีกากใยอาหารที่มีคุณภาพ นะครับมันย่อยอื่นใดหมดแต่สังเกตนะครับส้มโอมันจะท่ายออกนะก็ถูกถ้าพูดเรื่องท่ายเนี่ยแต่มันเป็นตัวชี้วัดเรื่องของสุขภาพ
มันจำเป็นนะพี่พรชัย
นะฮะ อ่า
เออ
ครับ
กินอิ่ม
อืม
นอนหลับแล้วก็ถ่ายคลองนี่คือเป็นปัจจัยที่มนุษย์เราต้องการที่สุดนะ
ครับ อ่า ครับ แต่เราต้องลองคิดแล้วว่าการรักษาสุขภาพจึงไม่ใช่เรื่องของห้าหม้อหรือเอายามารับประทานอย่างเดียวนะครับอย่างน้อย ใน1สัปดาห์นะครับใน7วันเนี่ยเราต้องมีการดีโทกลำไส้ตัวเองพ้นมาที่ยังแนะนำวันนี้นอกจากความอร่อยความหอมความหวานของส้มโอแล้วเนี่ยอยากให้คำนึงเรื่องของสุขภาพต้องดีโทกสักคนหนึ่งดีโทกหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างมาได้หนึ่งสีส้มโอครับได้พ้นจริงๆครับแล้วท้ายสบาย คนเราบอกท้ายบายนี่อารมณ์กระเดียนของน้ำนะ
นั่นนะอึดอัดนี่นะได้ไม่ได้
ครับ วันนี้ดีใจครับมาที่ชินวงศ์ฟาร์มนี่สำหรับน้องไข่หนุ่ยได้เห็นผู้บริหารผู้นำสูงสุดของจังหวัดเนี่ยครับก่อนที่จะไปสู้อันดับตรงนั้นนี่เขามาจากเกษตร ในทางการเมืองเขาบอกว่าเราเลือกผู้นำเช่นใดในบ้านเมืองจะเป็นไปเช่นนั้น เกษตรกรเนี่ยเป็น 80% ของเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยยกเว้นกรุงเทพ และแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้นครนี่โชคดีที่ได้ผู้นำมาคือเป็นลูกเกษตรกรตัวจริงชินวงศ์ฟาร์มเนี่ยนะครับเป็นวงของพระอินทร์หมายถึงสีเขียว หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟ ยึดโยงมาวันนี้เราถือว่าชินวงศ์ฟาร์มนี่ต้องเป็นสถาบันการเรียนรู้เพราะไม่ได้บริหารจัดการเฉพาะผลิตผลที่เป็น อาหารเป็นความมั่นคงด้านอาหารอย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้ฝึกความมั่นคงของมนุษย์ในวิธีการจัดการโดยเฉพาะเรื่องของการโฟกัสไปที่การตลาด นายกนามนี่ทำให้เล่เป็นตัวอย่างเลย เพราะฉะนั้นการที่เราเล่เพจนะครับของชินวงศ์ฟาร์มที่ไล่สดนะครับไม่ใช่เล่เพื่อบริโภคสินค้านะมันจะได้ก็เรียกว่า concept ความคิด ว่าเรามีอะไรกันแล้วแต่วันนี้จะมากจะน้อยนี่คือตลาดแนวใหม่กับที่เกิดขึ้นกับน้องนามครับ
มันเกิดจากว่ามันมีเทรนด์ไหมมันทำให้ทุกคนมีโอกาสนะคะพี่บอลชัย
ครับ
เพราะว่าเทรนด์ไหมของเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราต้องย้อนหลักกลับไปไหมนะวะ
อืม
เวลาเรา จังหวัดเราเนี่ยเวลามีปัญหาในสินค้าเกษตรนะเราต้องเอาสินค้าเนี่ยค้นไปขายตามที่นั่นที่นี่ตามลาดนั่นลาดนี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
พาไปอำเภอนั้นพาไปจังหวัดนี้เพื่อพาสินค้าไปขาย
อืม
หรือว่าใครมีสินค้าดีๆพามาร่วมบ่มีงานเนี่ยก็ค้นไปขายกันไปนอนวันพันคืนตามนู้นตามนี่ใช่ไหม
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนนะคะ
อืม
ถ้าเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนที่มีสินค้าหรือว่ามีศิลปะหัตถกรรมหรือว่าของกินของใช้ของแปรรูปพวกนี้ที่เป็นของตัวเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราควรจะนำเสนอสินค้าของเราด้วย เขาเรียกว่าโชว์รูมของเราโชว์รูมก็คือเนี่ยค่ะทั้งหมดเนี่ยคือโชว์รูมของเราก็คือสื่อโซเชียลนะเราไม่บอกว่าเป็นสีฟ้า
ครับ อ่า อ่า
หรือว่าสีดำหรืออะไรเราต่อต่ออะไรเราไม่พูดนะคะแต่พูดว่านี่คือสื่อโซเชียลทั้งหมดนี้คือโชว์รูม
ใช่ ครับ ครับ อืม
ที่ควรที่จะแสดงให้กับผู้บริโภคกันเห็นว่าเราทำอะไรกับสินค้าที่เรากำลังจะส่งไปให้ผู้บริโภคผู้บริโภคคนซื้อเป็นทุกวันเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกมั่นใจ
ครับ ครับ
คนทั่วโลกสามารถเห็นเราได้
อืม
บนสื่อโซเชียล
ครับ
ว่าเราทำอะไรกับสิ่งที่เรากำลังจะขายเนี่ย
ครับ
เมื่อเขาเห็นทุกวันเขาซึมซับเขาเห็นความตั้งใจเห็นความปราณีตของความเป็นเกษตรกรของเราเนี่ย
อืม ครับ
วันหนึ่งวันใดที่เขาอยากสิ่งที่เราทำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยหรืออยากมีสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
วันนั้นก็จะคิดถึงเรา
ครับ
แต่เราควรจะทำทุกวัน
อืม
ทำเป็นนิสัย
ครับ
ทำเป็นนิสัยทำเป็นกิจวัตรประจำวันว่า
ครับ
เราควรจะถ่ายทอด
อืม
การทำงานของเราให้กับคนบนโลกโซเชียลนี่รู้
ครับ
เพื่อให้เขาซึมซับถึงการทำงานของเราความตั้งใจของเราเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ความปราณีตของเราเนี่ยแม้วันนี้เราไม่มีสินค้านะคะ
ครับ ครับ
เราก็ควรที่จะ ขึ้นอัพเพื่อให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม ครับ
คนพวกนั้นสนใจเราเมื่อใดเนี่ย
อืม
วันที่เรามีสินค้าวันนั้นนะเป็นวันที่เรายิงเข้าตู้
ครับ
แม้เวลาเราเล่นฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องเล่นฟุตบอลยิงเข้าตู้ทีเดียวไม่ได้อะค่ะ
อืม ครับ ครับ
มันก็ต้องเลียงไปไปถอยไปเรื่อยถอยไปเดินหน้าเดินกลางเดินล่างไปเนี่ยถอยไปถึงจะยิงเข้าตู้
อืม ครับ อืมอืม ครับ
แต่ว่าเรายิงจากโกนี่ไปโกนู่นมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับเนี่ยครับว่างให้เป็นหนังในใจของลูกค้านะครับผู้ที่มารับบริการนะครับต้องให้เห็นที่มาที่ไป
อืมอืมอืม อืม
การเพาะเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เวลาเปิดร้านขึ้นมาแล้วก็อย่าปิดปิดเปิดเปิด
ต้องทำ
นะครับ ต้องทำสม่ำเสมอ
น้ำมาจากการไล่สดที่คนเล่7คนนะคะ
ครับ อืม